เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับรวมไปถึง สิบสาม ตุลาคมของทุกปีครับเป็นวันคล้ายวันสวรรคตนะครับของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชนครับก็ได้ร่วมกันน้อมรำลึกนะครับในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยนะครับผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายครับที่ให้เรานะครับได้ศึกษาตามรอยของพระองค์ท่านครับโดยในโอกาสนี้นะครับทางคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภานะครับนำโดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพร้อมด้วยนายแพทย์เจตศิรัธรานนท์นะครับสมาชิกสภาสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขรวมทั้งคณะอนุกรรมาธิการคณะที่ปรึกษาคณะทำงานในคณะกรรมาธิการวิสามัญและบริษัท King Pack Industrial จำกัดนะครับได้ร่วมเดินทางไปศึกษาดูงานด้านประวัติศาสตร์ผ่านสื่อภาพยนตร์นะครับที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์และรับชมภาพยนตร์หยาดน้ำเพื่อชีวิต My King My Stretch นะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์สั้นที่สร้างขึ้นโดยน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อการสืบสานรักษาและต่อยอดณหอภาพยนตร์องค์การมหาชนอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับ
กิจกรรมครั้งนี้นะคะจัดขึ้นค่ะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะและน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคมค่ะโดยได้รับเกียรติจากผู้แทนหลายหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนรวม แปดสิบ คนนะคะโดยมีนายก้องฤทธิ์ดีค่ะรองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชนให้เกียรติต้อนรับพร้อมทั้งบรรยายให้ความรู้ค่ะเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและสถานที่สำคัญเกี่ยวกับหอภาพยนตร์องค์การมหาชนและการอนุรักษ์ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยค่ะ